เห็นไหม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 แม่แม่ถ่ายรูปไหมแม่ถ่ายรูปไหมแม่ถ่ายรูปผู้ใดนี่ แม่ถ่ายรูปผู้ใดนี่ไม่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่เป็นสาวแล้วนะคะไม่ใช่เป็นสาวแล้วนะคะ ไม่ใช่เป็นสาวแล้ว เอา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  ตั้งคนให้แม่มา ตั้งคนให้แม่ ตั้งคนให้แม่เอาเอา เห็นในของไหมเห็นในของไหมเอาเอา เอาเอา สวยคนสวยคนสวย คนสวยของแม่ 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 คนสวยของแม่ดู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  ดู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 ผู้ใดนะผู้ใดนะแม่ถ่ายรูปผู้ใดนะแม่ถ่ายรูปผู้ใดนะเบิ่ง เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน เบิ่งก่อนบ่ต้องแต่งดอกขนน่ะขนน่ะเห็นผู้ใดผู้ใดนะผู้ใดนะถ่ายรูปผู้ใดนะแม่ถ่ายรูปผู้ใดนะ ช่างมันช่างมัน อีกคนสวย คนสวยคนสวยเอ้า เอ้าเสียงไผ เสียงไผขันเสียงไผขัน คนสวยของแม่ คนสวยของแม่ เอ้าดับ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  ดับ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  ดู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 แม่ถ่ายรูปผู้ใดนะแม่ถ่ายรูปผู้ใดนะ ผู้ใดนะผู้ใดนะผู้ใดนะ ผู้ใดนะผู้ใดนะผู้ใดนะเอ้าผู้ใดนะ เอ้าผู้ใดนะ ผู้ใดนะผู้ใดนะผู้ใดนะในรูปนะผู้ใดนะ ผู้ใดนะ คนสวย ชื่อคนสวย ชื่อคนสวยค่ะสวัสดีค่ะและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมเนอะสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ อ่ะหลับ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  อ่ะหลับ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  อ่ะหลับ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  หลับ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  หลับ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  สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมเนอะสวัสดีท่านผู้ชมเนอะ สวัสดีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้วสวัสดีค่ะ เอ้าเอ้าเอ้า สวัสดีค่ะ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 ลูซี่เองค่ะ ลูซี่คนสวยค่ะ ชื่อง่วงนอนค่ะ คนสวย ชื่อคนสวย เห็นคนนอนก็อยากนอนนำ ลูซี่คนสวย ลูซี่คนสวย คนสวยของใครคนสวยของใครคนสวยของแม่ สวยของแม่ อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเลยสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันที่วันที่สิบหกมีนาเดี๋ยวลูซี่จะบอกหวยนะคะ บอกหวยอีกครั้งหนึ่งนะคะวันที่สิบหกมีนาจะบอกหวยอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ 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 แล้วสวัสดีค่ะสวย สวัสดีค่ะ ฮะเอาเอาเบิ่งด้วยนะผู้ใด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 แน่น่ะผู้ใดในกล่อง สวยไหมคะ ถามถามท่านผู้ชมเนอะหนูสวยไหมคะหนูสวยไหมคะ หนูสวยไหม ว้าวว้าวยิ้มใส่กล้องเอายิ้มยิ้มใหม่เอายิ้มใหม่ยิ้มใส่กล้องไหมหนูสวยไหมคะหนูสวยไหมคะหนูสวยมาก หนูสวยมากหนูมีแฟนแล้วนะเดี๋ยวมื้ออื่นจะถ่ายรูปแฟนลูซี่ให้เบิ่งมีผู้บ่าวมาหายามกลางคืนก็ไปนอนอยู่ข้างสระกับผู้บ่าวซุมื้อเป็นสาวแล้วนะ หนูเป็นสาวแล้ว แต่ว่าหนูก็มาขอนอนตักซุมื้อ เป็นสาวแล้ว แต่มาขอนอนตักแม่ทุกวัน ขอนอนตักทุกวันเอ้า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 หลับแล้วบ่เอ้า เพิ่งหลับเอาเพิ่งหลับ คุยกับท่านผู้ชมก่อนบ่นะคุยกับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยววันที่สิบหกเดี๋ยวลูซี่สิบอกหวยนะที่สิบหกสิบอกหวยเด้อตัววันที่สิบหกสิบอกหวยสิให้รวยเบอร์กันทุกคนเด้อเด้อค่ะเด้อเด้อค่ะเด้อจะเป็นเจ้าแม่ลูซี่เด้อค่ะเด้อเนาะอืมจะบอกหวยด้วยเบอร์กันทุกคนค่ะ เนาะเนาะคันบอกบ่ถูกจิเป็นจังไดทีนี่จิโดนลาบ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 บ่หืมจิโดนลาบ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 อืม สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายท่านผู้ชมนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ลูซี่จะนอนแล้วนะคะ ลูซี่ง่วงแล้วค่ะ ลูซี่ง่วงแล้วค่ะ ลูซี่ง่วงแล้ว จะนอนแล้วค่ะ จะนอนแล้วนะคะ จะนอนแล้วนะคะ บ๊ายบาย บายแล้ว บ๊ายบายผู้ใดดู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 แม่ถ่ายผู้ใดนะ ผู้ใดในกล่องนะ ผู้ใดนะ ผู้ใดนะ ผู้ใดนะแม่ลูซี่บ่ แม่นบ่ ผู้ใดนะ เอ้า เอ้า ขึ้นหนาคือลูซี่แต่ว่า ขึ้นหนาคือลูซี่แต่ว่า สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกับลูซี่ใหม่กันที่สิบหกมีนานะคะ ลูซี่จะมาบอกหวยค่ะ